คนพูดลับหลังคุณด้วย สาม ข้อนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง เขาไม่สามารถอยู่ในระดับเดียวกับคุณได้ ข้อ สอง เขาไม่มีในสิ่งที่คุณมี ข้อ สาม เขาอยากจะเป็นเหมือนคุณ แต่ว่าเขาเป็นไม่ได้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้สำหรับคนที่ไม่สามารถ move on ได้นะคะ ว่ามีคนกำลังพูดลับหลังเราอยู่ แต่มิ้นจะบอกว่าเขาพูดลับหลังคุณ เพราะว่าเขารู้สึกเขาด้อยกว่าคุณ อย่าให้ลมปากของคนเหล่านั้น มามีผลกระทบกับจิตใต้สำนึกของคุณ โอเคไหมคะ เพราะว่านั่นน่ะทำให้คุณเสียเวลาในการสร้างชีวิตใหม่ของคุณ เพราะมันทำให้เราอยู่ในพลังงานขั้นที่ต่ำ ก็คือรู้สึกกังวลนะคะ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึก move on ไม่ได้ พลังงานเหล่านี้ค่ะ อยู่ในขั้นที่ต่ำ และมันจะมีผลกระทบต่อการดึงดูดสิ่งใหม่ๆ หรือเหตุการณ์ใหม่ๆ ในชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มเลยนะคะ ที่จะเอาใจของคุณเนี่ยไปใส่ใจกับคำพูดของคนที่รู้สึกว่าต่ำต้อยกว่าคุณ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนโฟกัสไปที่ลูกของตัวเอง โฟกัสที่ผลลัพธ์ที่ตัวเองอยากจะได้ มากกว่าลมปากของคนระหว่างทาง